ปรบมือต้อนรับนีนนทบุรี สุภาพสตรีเพียงหนึ่งเดียวครับ
สวัสดีค่ะ ในเมื่อตรงนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยคือรัฐสภานะคะ รัฐสภาแห่งโซโหเฮาส์นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ กราบสวัสดีนะคะ ท่านประธานวันมอนะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกสภาโซโหเฮาส์ทุกท่านนะคะ รวมถึงท่านสมาชิกวุฒิสภาแห่งยืนเดี่ยวด้วยนะคะป่าไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มากกว่า 250 ท่านตรงนี้นะคะ มาจากยืนเดี่ยวนะคะ ส่วนพวกท่านนั้นน้อยนิดกันเหลือเกินนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันก็จะนำเสนอนโยบายที่ดิฉันจะต้องมานำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้ สิ่งที่ดิฉันจะพูด ต่อไปนี้ เป็นประเด็นที่ เปราะบาง และแหลมคม เป็นประเด็นที่เซนซิทีฟ เรากำลังจะพูดถึง ผู้ที่ทรงอิทธิพล เต็มไปด้วยอำนาจ และอยู่เหนือการเมืองทั้งปวง รับเข้าเลย และอยู่เหนือการเมืองทั้งปวง ญัตติที่ดิฉันจะพูดนั้นก็คือ แมว แมว คุณคะ ดิฉันต้องขอยอมรับ ดิฉันเป็นทาสแมวค่ะ แมวคือสิ่งเดียวที่ทรงอิทธิพล อยู่เหนือการเมือง ทรงอำนาจ และเป็นเผด็จการ คือคุณขาดิฉันเนี่ยณตอนนี้นะ ดิฉันเป็นทาสแมว 100% เวลาคุณเดินไปไหนอ่ะ คุณเห็นมันทุกที่ มันฝังลึกอยู่ในประชาชนชาวไทยทุกคน อย่างถอนรากถอนโคนจนคุณไม่เคยคิดว่าคุณจะเอามันออกไปจากชีวิตได้เลย เวลาคุณเดินอยู่กับเพื่อน ดิฉันนะคะ โอ้มึงวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันที่ไหนดีอะมึงเราไปคาเฟ่แสนเก๋ปะโอ้ยไปคาเฟ่แสนเก๋ น้องแมว แวะถ่ายรูปน่ารักจังเลยหนูชื่ออะไรลูกน่ารักชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ พุงโตเลย ซื้ออาหารแมวให้มัน ซื้อขนมแมวเลียมาเสิร์ฟมัน ทั้งที่มึงไม่รู้เลยว่ามันทำเหี้ยอะไรบ้าง มันไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่คุณก็พร้อมที่จะเสียเงินให้มัน เอาเงินทั้งชีวิตที่คุณมี ไปให้มัน โดยที่มันไม่เคยทำอะไรให้มึงเลย นอกจากนี้ หลังจากที่ดิฉันเจอนุ้งจรต่างๆ ดิฉันเกิดความรักและผูกพัน เรารู้สึกเทิดทูน รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าเรารักทำไมอ่ะแต่เรารักเขาหมดหัวใจ ดิฉันนำน้องจรต่างๆกลับเข้าบ้าน คนในครอบครัวของดิฉันจากที่เคยบอกว่า เราจะไม่เลี้ยงสัตว์ใดๆ เราไม่ชอบมัน แม่ดิฉันนี่ไม่ชอบเหม็นฉี่แมวห้ามเลี้ยงพอดิฉันพาเข้าไป ดิฉันเพิ่งรู้ว่าดิฉันได้นำพาหายนะเข้าไปในบ้าน พอมันไปอยู่ที่บ้านดิฉันแล้ว จุดสนใจของแม่ที่เคยมีแต่ดิฉัน เปลี่ยนไปทันที ดิฉันนอนอยู่ข้างบน ลูกกินข้าวลูก ยังแม่งไม่หิวเลยเล่นเกมก่อน กินข้าวลูกมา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 เร็วเดี๋ยวแม่ป้อน ไม่ต้องป้อนเดี๋ยวลงไปกิน กูไม่ได้พูดกับมึง กูพูดกับแมว แล้วคุณอย่ามาถามหาความเท่าเทียมใดๆนะคะในบ้านหลังนี้นะคะ อาหารแมวของดิฉันคือชั้นเลิศนำเข้านะคะ ขนมแมวเลียแดกไปยันชาติหน้าแม่งก็แดกไม่หมดมีตัวเดียวแต่ซื้อเป็น10 ลังกูงงมาก อาหารแมวอย่างแพง กูขอเงินแม่ เพราะว่าไม่มีเงินสด Shopee มาส่งของ ขอยืม200ด่า บนต้องโอนคืน 2,000 แต่แมวไม่เคยให้เหี้ยอะไรกันมาให้กูเลย แต่แมวเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดี คุณคิดดู บางทีอะ เวลาคุณจะดูหนังอะ คุณยังต้องลุกให้มันเลยอะ เพราะมันนั่งอยู่ เราก็ต้องลุกขึ้นยืน ได้เขามานั่งตักให้เรียบร้อยเพื่อที่เราจะได้ดูหนังได้สนุกสนาน แล้วแมวบางทีเป็นไง ชอบผสมพันธุ์มั่วซั่ว ปล่อยออกนอกบ้านไม่เคยได้เลย
เข้าใกล้แล้ว
ไปผสมพันธุ์มั่วซั่วไป10-20 ตัว ดิฉันก็ต้องคอยดูแลเอาเงินที่มีพาไปทำหมัน ฉีดวัคซีน ต่างๆแมวดิฉันกำลังพูดถึงแมว
ไม่ใช่แมว
เพราะอะไรคะเพราะเราตกหลุมรักมันโดยที่เราไม่รู้ตัว เรากำลังรักแบบไม่มีเงื่อนไข เรากำลังรักแบบไม่เคยสงสัย ว่าทำไมเราถึงรักมันวะ เราพร้อมที่จะสละทุกอย่างในชีวิตรายได้ทั้งหมดที่เราเคยหามา เจียดให้มันขนมไม่เคยขาดเสื้อผ้าต้องติดเทรนด์แว่นตาแมวกูก็ซื้อที่ลับเล็บแมวกัญชาที่กูดูดก็ต้องแบ่งของมันให้มันดูดกับกูแพงกว่าของกูอีกเล่นไม่ทำหาอะไรเลย แล้วมันเป็นใคร มัน อิทธิพลขนาดไหนมันมีอิทธิพลขนาดไหนนะคุณ เวลาคุณเลื่อนดู Facebook ดูอะไรไปอะ คุณเจอมันรูปนึงอะ คุณพยายามจะปัดผ่าน คุณก็จะเจอมัน อีไข่ขาวลูกแม่ กูดูไม่หยุดเลยชิบหายเดิมอีไข่ขาววันนี้มันมาอะไรนะ ไอ้เหี้ยกูก็ดูไปทุกคลิป ยังไม่พอเอาเพื่อนมันมาอีกไอ้เจ้าแม่งเนี่ยอะไรเจ้าแม่งเอากูชอบหมาไปด้วยแล้วทีนี้ลามปามเลยบ้านกูมีทั้งหมาทั้งแมว10 กว่าตัว เพราะอะไร เพราะเรารักเขาโดยเราไม่เคยสงสัย เราไม่ได้เลี้ยงเขาคนเดียว เราเลี้ยงครอบครัวเขา เราตัวเล็กๆแค่นี้ แมวครับแมวครับผมครับแมวคือแมวเนี่ยบางทีมันไปผสมพันธุ์มั่วซั่ว มันไปมีลูกนอกบ้านบ้างในบ้านบ้าง ลูกที่อยู่นอกบ้านอยู่ไปอยู่มาจะกลับไปอยู่ในบ้าน แล้วเราทำยังไงก็ต้องเลี้ยงดูมันให้อาหารมันกิน เสร็จปุ๊บมันทำอะไร แมวมันก็มีหลายชื่อเดี๋ยวก็พูดไปเรื่อยเดี๋ยวไปเลี้ยงไปเรื่อย
ไม่ออกจังหวัดไหนเนี่ย
เราเลี้ยงมันเสร็จเนี่ยดูแลมันเป็นอย่างดี มันไม่เคยทำอะไรให้เราแล้วมันคือเผด็จการ เพราะสิ่งที่มันทำเอาไว้ พวกเราทุกคน ที่เลี้ยงมันดูแลมัน ต้องเก็บขี้มัน เหม็นชิบหายขี้มั่วซั่ว ขี้เสร็จกระบะกูวางให้อย่างดีอันใหญ่ซื้อแผ่นรองทรายอย่างดี แบบเป็นเต้าหู้ด้วยนะขี้แล้วไม่เป็นหาอะไรเลยไม่เหม็นแต่ก็เหม็นอยู่ดีคือวางไว้ให้อย่างดีกระบะใหญ่เท่านี้ตัวมึงมีแค่เนี้ย มึงไปกวาด จะเยี่ยวจะขี้และจะเยี่ยวจะขี้และหย่อนตูดออกไปนอกกระบะ เอาเข้าในกระบะพอขี้เสร็จปุ๊บแม่งโกยทรายออกข้างนอกกระบะ ใครเก็บ กู เยี่ยวก็เหมือนกันกระบะแมวห้องน้ำมี เป็นหาอะไรเยี่ยวบนหัวเตียงกู ตลอดเวลา เราก็ต้องดูแลเขา แต่เราจะไม่พูดถึงเขามากหรอก เพราะเราพูดมากไม่ได้ นะคะสิ่งที่ดิฉันจะเสนอก็คือว่า ดิฉันจะขอเป็นประมวลกฎหมายอาญา มาตรา11แง้ว คืออย่างนี้ ให้ทางรัฐบาลจะโอนเงิน ทัวเลต ให้คุณเดือนละ 10,000 บาท เฮ้ยคุณต้องเฮแล้วนะ ให้ซื้ออาหารแมวเลีย ขนม พกติดตัวตลอดเวลา ถ้าเราเจอแมวจรต้องพร้อมเสิร์ฟทันที นะคะ อ่ะ มันซึมๆแล้ววันเนี้ยอ่ะกูเมาเลยแล้วกันนะคืออย่างงี้ดิฉันเนี่ยนะคะชื่อนี้นนทบุรีเป็น comedy ที่ไปเล่นแต่อยู่ในยืนเดี่ยวเนี่ยแหละแต่เรื่องที่ดิฉันจะมาเล่าเนี่ยคือจริงๆดิฉันอยากเล่าเรื่องเนี้ยแต่คือกูก็คือแบบว่าเฮ้ยมึงกูไปเจอเรื่องนี้มาเว้ยแต่ว่ากูไม่รู้จะเล่ายังไงให้มันเกี่ยวข้องกับการเมืองเข้าใจ feel ป่ะแต่กูใจกูคือแบบอยากเล่ามากเว้ย คือเรื่องนี้กูก็คือพูดไปเลยแล้วกันนะกูเล่าเรื่องนี้ไปเลยแล้วกันนะไม่เกี่ยวข้องการเมืองช่างแม่งนะคืออย่างนี้ ดิฉันเนี่ยนะคะอาทิตย์ที่แล้วล่าสุดคุณขา คือ มีโอกาสได้ไปเดินห้างห้างหนึ่งคุณดิฉันก็ขนาดเดินห้างอยู่นั้นเพราะว่าดิฉันรอพี่ชายดิฉันเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงมีเวลาครึ่งชั่วโมงดิฉันก็นั่งเดินเตร่เตร่ คุณเคยเห็นไหมในห้างอ่ะมันจะมีซุ้มหมอดูอ่ะ ที่มันจะเป็นหมอดูนั่งยาวๆประมาณ 4-5 ท่านแล้วเขาก็จะนั่งมีฉากกั้นตรวจลายมือเช็คชีพจรดูดวงอะไรพวกเนี้ยอาจารย์ต่างๆนั่นสิฮะคุณไม่เคยเห็นอะไรเลยเหรอคะเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมคุณเคยเดินห้างไหมคะขอประทานโทษเคยเดินห้างเคยเดินห้างเนาะเคยเจออยู่เนาะที่เขาเป็นซุ้มๆซึ่งดิฉันเนี่ยเดินผ่านมันอยู่ซุ้มอยู่กลางห้างดิฉันก็เดินผ่านไป ห้างในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยมีคุณอาจจะไม่เข้าใจดิฉันอยู่นนทบุรีเนาะมันก็จะเป็นห้างแบบว่าห้างชานเมืองอะคุณเขาก็หลอกดูดวงอะหลอกดูดวงดิฉันก็เดินมองคือดิฉันเนี่ยไม่เคยดูดวงหรืออะไรอะนะคะคือไม่ได้มีความชื่นชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราเป็น comedian อะ เดินผ่านเราก็แบบเอ๊ะ หรือจะหา material ดีวะ ลองเข้าไปดูสักทีนึงดิ ว่าเขาจะพูดว่าอะไร เดินผ่านแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปสักทีเดินวนจนกว่าแม่งจะเรียก เดินวนไปรอบสองแล้วไอ้สัตว์เรียกกูทีเดินตบตาด้วยกูสบตา ได้ผลคุณเป็นคุณป้าคนหนึ่ง คือดิฉันจะเล่าให้ฟังเลยนะคะมันเป็นกระบวนการค่ะมันจะมี คุณหมอดูเนี่ยที่เป็นหมอดูเนี่ยประมาณ 5-6 ท่านนั่งอยู่แต่เขาจะไม่พูดไม่จานะคะเขาจะนั่งอยู่ในซุ้มของตัวเอง แต่มันจะมีป้าคนแก่ที่ดูดวงได้เหมือนกันเป็นคนคอยเรียก ใครเดินผ่าน หนูลูกหนูลูกหนูลูกหนูหนูหนูมานี่มานี่หนูนั่นแหละ หนูนั่นแหละหนูอะหนูน่ะที่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะเขาเรียกอย่างนี้เลยฉันก็เดินอยู่นี้เนาะแล้วก็โอ้ หนูหนูหนูฉันก็ วิแกล้งไม่เห็นดีปะวะ แต่กูก็เดินให้เขาเรียกไม่ใช่หรอวะ แต่กูทำไม่เห็นก่อนหนูลูก ค่ะ มานี่มานี่ป้าขอดูดวงหน่อยเร็วดูฟรีดูฟรีขอดูลายมือขอดูลายมือหนูเดินสวยมากเลยเนี่ยราศีจับขอดูหน่อยเร็วขอดูหน่อยเร็ว <laughs> เข้าทางกูเลย หนูเหรอคะ ก็ได้ค่ะ ก็เดินเข้าไปหนูนั่งเลยลูกนั่งตรงนี้นะไหนเดินสวยจังเลยไหนไหนขอดูมือหน่อยลูกขอดูป้าดูฟรีไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง ยื่นมือมา ยื่นมือมายื่นมือยื่นมือยื่นมือให้หนูให้หนูอ่ะสองมือสิลูกโอ้โหจับโทรศัพท์ทั้งวันนะหนูอ่ะ โอ้โห วาสนาดี รวยแบบนี้รวย โอ้ย แต่มาเส้นเนี้ย ไม่ดีเลย หนูกำลังมีปัญหา เรื่องงานหรือคิดจะย้ายงานมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ใช่หรือไม่ ไม่มี ไม่เป็นไรเลยค่ะงานโอเค เดี๋ยวมันกำลังจะมี มันจะมีคนพยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้เรา โอ้โห เหรอคะ งานไม่ค่อยดีนะเนี่ย เส้นเนี้ยลำบากชีวิตจะลำบาก เหรอคะ อ่ะ ป้าบอกเลยนะป้าพูดเลยเป็นคนเก่ง เรียนรู้ไวฉลาด ได้ปริญญา2 ใบใช่ไหมเราอะ ใบเดียว พูดอะไรมาผิดหมด มีปริญญา2 ใบกูมีใบเดียว ไอเรากำลังเราเนี่ย โชคดีนะมีบ้านมีรถไม่มีของพ่อแม่ คือพูดอะไรมาไม่ตรงสักอย่าง เอางี้แล้วกันป้าเองเนี่ย ก็อันนี้เรื่องจริงนะป้าเองเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งมากแต่ป้าอยากจะให้หนูไปคุยกับอาจารย์ป้า อาจารย์ป้าเนี่ยเป็นขั้นเทพเป็นระดับปรมาจารย์ โอ้ยกูเอาแล้วว่ะแต่ก่อนที่หนูจะไปหนูต้องโอนปัจจัยให้ป้าก่อน เท่าไหร่คะป้า199อุ้ยไม่มีเงินสดโอนได้ลูก ครบทุกอย่างที่ว่าโค้ดอยู่นี่ลูกไอ้หนู ก็โอนเสร็จโอ้ยขอให้โชคดีนะสาธุชีวิตมีแต่โชคบุญโชคลาภอวยพรกูเกือบครึ่งชั่วโมงบุ้ย ผายหนูมานี่ลูกมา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 กับป้าก็เป็นอาจารย์นั่ง 4-5 ท่านดูแบบภูมิฐานทุกท่านใส่พระเต็มทุกท่านเราก็เดินไป อาจารย์คนนี้เลยหนูอาจารย์คะเดี๋ยวฝากน้องเขาด้วยนะคะพอดีน้องเขาอยากมาดูดวงกับอาจารย์ค่ะ เดินเข้าไปนั่ง คุณนึกภาพนะอาจารย์วัยประมาณ40 กว่าๆหรือ50 ต้นๆ ไว้หนวด แต่ว่าหน้าขาวนะเหมือนทาครีมนิดนึงกันแดดอาจจะกันแดดเยิ้มตรงเนี้ยแต่ว่าหน้าขาวใส่แว่นดำทรงเลแบนพระเต็มเลยบนโต๊ะเนี่ยเต็มไปด้วยแบบกระดาน อุปกรณ์ดูดวงเยอะมาก ซึ่งดิฉันก็แบบโอ้ยดูน่าเกรงขามมากเลยก็นั่ง รู้วันเดือนปีและเวลาเกิดไหม ทราบค่ะโห มาเลย ไอ้พวกคนรู้วันเดือนปีเวลาเกิดเนี่ย กูจะทายให้แม่นตกเก้าอี้เลย ต้องตกเก้าอี้เลยเหรอวะ เชี่ยอาจารย์แม่งฮาว่ะก็นั่งจริงเหรออาจารย์ กูจะเป็นอาจารย์มึงไปตลอดชีวิต เชี่ยถ้ากูทายไม่แม่นมึงเอาไฟมาเผาตำรากูได้เลย เชี่ย ตื่นเต้นว่า วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แม่งหยิบกระดานขึ้นมาตีเป็นวงกลมเขียนเลขไทย ลัคนาสอง ดาวพุธตกพฤหัสเข้าเสาแยกลัคนาปีดวงไป ไม่รู้เรื่องเลย พูดที่อะไรวะ ศุกร์เข้าเสาแทรกลัคนาซ้อนพูดอะไรก็ไม่รู้ เหรอคะ อาจารย์ ยังไงนะคะเอาละ อาจารย์ดูดวงเราแล้วอะ ชีวิตเราเหมือนจะประสบความสำเร็จนะ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีใช่หรือไม่ ใช่ค่ะอาจารย์นี่ไง เพราะอะไรรู้ไหม เรามีกาลกินีอยู่ในตัว โอ้ จริงเหรอคะอาจารย์ อาจารย์ขอพูดอะไรตรงๆได้ไหม เขายื่นหน้ามาให้ใกล้ยื่นหน้ามาให้ใกล้อาจารย์จะพูดอะไรตรงๆเรามีตกขาวใช่ไหม ฉี่ตัวความตกจากที่กูกำลังนั่งอยู่อ่ะมึงเข้าใจไหมว่ากูนั่งอยู่เราขึ้นยืนหน้าไปตรงๆเข้าไปใกล้หน้าอาจารย์นั่งอยู่ใกล้ขนาดเนี้ยอาจารย์ไม่อยากพูดเสียงดังเดี๋ยวคนได้ยิน เรามีตกขาวใช่ไหม เฮีย อาจารย์ได้กลิ่นเหรอคะ คือเราใส่ชุดกระโปรงไงเราก็ไม่มั่นใจดิเฮียได้กลิ่นปะเนี่ย ไม่ใช่ อาจารย์ไม่ได้กิน แต่อาจารย์รู้ เพราะว่าเราอะ มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัว โอ้ การมีตกขาวคือสิ่งไม่ดีเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ เราอะ คนที่เขามีไฝอะ มีไฝที่ปากก็พูดเก่งใช่ไหม มีไฝที่เท้าก็เดินทางบ่อยใช่ไหม เรามีไฝตรงนั้นใช่ไหม โอ้ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ เฮ้ย นี่ เราอะจะทำอะไรก็เหมือนจะประสบความสำเร็จแต่ไม่สำเร็จเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเพราะเรามีสิ่งไม่ดีอยู่กับตัว อาจารย์พูดตรงๆเลยนะ เวลาเรามีอารมณ์อะ เราจัดหนักเลยใช่ไหม แม่นมากอาจารย์ ใช่ค่ะ เวลามีอารมณ์หนูจัดเต็มเลยอาจารย์นี่ไง แต่เวลาไม่มีอารมณ์เราไม่ทำเลยใช่ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยคนแม่นเลย ไม่มีใครรู้เลยว่าถ้าเรามีอารมณ์ก็จะจัดถ้าไม่มีก็ไม่จัด หัวอาจารย์แม่นมากเลยค่ะก็พูดอวยเข้าไปเนาะ อาจารย์แม่นมากเลยอะ แล้วหนูทำไงดีคะเนี่ย อาจารย์พูดเลยนะ อีก120วันเนี้ยจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นในตัวหนู เหรอคะ ปัญหาเรื่องงานจะคลี่คลาย แต่หนูไม่มีปัญหาเรื่องงานเลยนะคะ ไม่ใช่ หนูจะได้ลาภก้อนโตลาภก้อนใหญ่เราจะได้เงินอู้ฟังดูดีนะได้เงินที่เราไม่คิดว่าเราจะได้อาจจะได้มรดกหรืออะไรสักอย่างอุ้ยดูดีดีค่ะอาจารย์ สองเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รายได้ที่ดีขึ้นหรือมีชื่อเสียงโอ้หรือกูจะดังแล้ววะ ดีมากเลยอาจารย์อะไรอีกคะ สาม แฟนที่เราคบอยู่ จะขอเราแต่งงาน เชี่ย หนูไม่มีแฟน อาจารย์หนูไม่มีแฟนอ่ะ อย่าลบหลู่ ภายใน3 เดือนนี้จะมีแฟนและอาจจะท้องด้วย โอ้ยโดนทักว่าท้องแล้ว จริงเหรอคะอาจารย์ ท้องได้ไงวะกูฉีดยาคุม แต่ก็ไม่ได้เถียงเขา เราอาจจะท้องนะ เป็นเรื่องดีๆทั้ง3เรื่องเลยใช่ไหม ไม่ อยากมีลูกเลยอาจารย์ไม่คิดจะมีเนี่ยเราก็ชอบตลกแบบเนี้ย ไม่ตลกไม่อยากมีอาจารย์ เอาล่ะ เท่าที่ดูเนี่ย เรามีแฟนมาแล้วคนเนี้ย เป็นคนที่3ใช่ไหม โหยเฮีย เป็น10อาจารย์หนูมีเป็น10แต่เราต้องมีคนอยู่ในใจคนนึงอะยังคิดถึงเขาอยู่อะสิ คนไหนวะ คือแบบไม่ถูกสักอย่างพูดอะไรมาไม่ถูกคือแบบไม่ถูกสักอย่างจนเราแบบ เอางี้อย่างงี้อาจารย์แล้วหนูต้องทำยังไงคะเนี่ยที่มันไม่ดีเนี่ย เอางี้เธอนะจะต้องไปอาบน้ำด้วยน้ำมะพร้าว อ๋อเหรอคะเธอไปซื้อลูกมะพร้าวมาเลยลูกหนึ่งในตลาดเนี่ยซื้อมา แล้วอาจารย์จะเขียน เหมือนแบบลงยันน่ะเขาก็เปิดรูปให้ดูอะมะพร้าวที่เขาเขียนเป็นแบบอักขระเหมือนยันน่ากลัวน่ากลัวเขียนบนมะพร้าว หนูต้องเอามะพร้าวลูกเนี้ยที่หนูซื้อมานะเดี๋ยวหนูเดินไปซื้อนะเอามะพร้าวมาให้อาจารย์แล้วอาจารย์จะทำพิธีเสกมะพร้าวเนี้ยแล้วเอามะพร้าวกลับไปแล้วอาบน้ำด้วยน้ำมะพร้าวแล้วหนูจะหายเป็นตกขาวโอ้ เหรอคะ แล้วชีวิตหนูจะดีขึ้นแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆกูแบบเฮีย เหรอวะจริงปะเนี่ยแค่นั้นเลยเหรอคะอาจารย์ไม่สิไม่สิไม่สิ ไม่ใช่แค่นั้น คือ อาจารย์ต้องพาหนูไปที่วัดแล้วทำพิธีบายศรีสู่ขวัญขอขมา อะไรสักอย่างแล้วก็ต้อง ถวายหัวหมูดอกไม้9อย่างผลไม้12ชนิดธูปเทียนแล้วก็ต้องไปวัดที่นู่นสระแก้วโอ้ยหนูไม่ไปหรอกค่ะอาจารย์หนูไม่เข้าวัดเลยหนูนับถือคริสต์ด้วยบอกเขาไปอย่างนี้ ไม่เป็นไรโอนปัจจัยมาให้อาจารย์ 9,999 บาทรวมค่าน้ำมันแล้ว
โอ้โห
เสร็จสับเนี่ยหนูจ่ายอาจารย์มา 9,999 ชีวิตหนูจะดีเลย จะถูกรางวัลใหญ่จะได้เลื่อนขั้นจะได้รับมรดกโอ้โห จ่ายแค่ 9,999 บาทเท่านั้น โอ้ยมิจฉาชีพอยู่รอบตัวจริงๆเลยกูทำไงดีวะเนี่ย พอเหรอคะอาจารย์พอ 9,999 บาทพอ หนูหมายถึงเงินในบัญชีอะค่ะมีไม่พอค่ะอาจารย์ไม่เป็นไร เดี๋ยว หนูพร้อมเท่าไหร่อ่ะ เริ่มต่อรองกับกูแล้วเริ่มต่อรองราคากับกูแล้ว เอางี้แล้วกันนะคะอาจารย์หนู ต้องไปละเพราะว่าติดงานนะคะต่อทำท่าโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาเลยสั่น <laughs> ฮัลโหลถึงแล้วเหรอโอเคไปก่อนนะ อาจารย์คะเดี๋ยวต้องขออนุญาต ต้องลาแล้วค่ะ ไปก่อนคือชิ่งเลยเพราะรู้แล้วว่าแบบมันมิจฉาชีพแล้วแต่ได้คอนเทนต์แหละได้ไปเล่าเขาก็แบบ อ่ะ add ไลน์อาจารย์ไว้พร้อมเมื่อไหร่โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์พาไป ก็ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูขอเป็นเบอร์แล้วกันนะคะนางก็บอกเบอร์เป็นเบอร์อาจารย์ชื่ออะไรคะ เบียร์ อาจารย์อะไรนะคะอาจารย์นพดลอาจารย์คือเราเคยในความคิดเราอะอาจารย์สมชายอาจารย์นพดลชื่อมันต้องเป็นอย่างนั้นอะ อาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เฉยๆเลยเหรอคะเบียร์ที่ใช้ดื่มใช่ใช่อาจารย์เบียร์ เบียร์ ขอ add ไลน์หน่อยนะคะนี่สแกน QR code อาจารย์นี่สแกนไปเธอเชื่อไหมโปรไฟล์ไลน์เขาอะ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้เป็นมือถือนะ เป็นหน้า ของคนที่แบบมีหนวดแล้วทาหน้าขาวๆอ่ะ แล้วก็คือแบบ จีบปากจีบคอ แล้วข้างล่างเขียน you like ข้างหลังเป็นใบกันเป็นแบบเป็นบ้องกัญชาเป็นอะไรอยู่ข้างหลังเป็นแบบ คือเราเห็นรูปแล้วเราแบบ อยากสั่งบุหรี่ไฟฟ้าเขาอะ คือเราเห็นรูปแล้วแบบ อยาก อาจารย์คะวันนี้นัดล้างแอร์ได้ไหมคะคือไปอย่างนั้นเลยอะคือไปแบบ เหมือนขายน้ำกระท่อมอะคือแบบนั้นเลยอะแล้วแบบ ความน่าเชื่อถือไม่มีเลยได้เลยแล้วแบบ คนนี้เหรอคะอาจารย์ใช่นั่นน่ะอาจารย์เองกูบอกแล้วกูจะเป็นอาจารย์ให้มึงตลอดชีวิต กูแบบ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะอาจารย์แล้วเดินกลับมา ด้วยคำถามที่คาใจแล้วก็แบบไอ้เหี้ยกูต้องเล่าอ่ะเรื่องนี้กูต้องเล่านะคะแล้วพวกคุณก็คือผู้โชคดีที่ดิฉันนำมาเล่าให้ฟัง ขอฝากโค้ดสุดท้ายเอาไว้นะคะก่อนจะกลับด้วยคำคมนะคะของคุณพี่คังลิ้นจะเลียล้ม
ครับ
นะคะมีลุงไม่มีเรามีแมวต้องมีโอขอบคุณค่ะ
นี่นนทบุรี
นี่นนทบุรีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนี่